สวัสดีค่ะ แกงเหลืองผักรวมอุ้ยน่ากินเชียวค่ะ แกงเหลืองผักรวมคนไม้ฟอกอากาศนะคะ ช่วงนี้ฝนตก แต่มีสองวันนี้ค่ะ ไม่ได้ตก
สต์หน้าเฟซไปให้ตัวเห็นนะ ถ้าถ้าถ้าตัวเองยังไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะโพสต์ไปให้ในหลังบ้าน เออ เราจะแคปหน้าจอแล้วจะส่งหลังบ้าน นั่นแหละ
ปากแดง ปากแดงเลย แก้วใจไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินพริกค่ะ
ไม่ให้เยอะค่ะ คุณเพิ่มได้แค่สิบคนนะคะ ไม่เกี่ยวกับการดูคลิปเพื่อนติดตามเพื่อนไปตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ตรงนี้คือ อ่า เพิ่ม
ค่ะคุณสวย
ใน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในใน เอ ไอ เขาพูดว่า อ่าคลิป on demand เรา มันอ่ามัน
ได้มันงอกแล้วเอาลงดินไว้ก่อนเผื่อได้กิน อุ้ยน้องไปยังไงเอาออกนะคะตอนนี้รดน้ำไปก่อนค่ะอันนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
ความความเผ็ดไม่บรรยะบรรยังค่ะ หลังจากที่ทานไปแล้ว
ไหมโอเค เอามาแล้วเดี๋ยวขอตัวไปเปิดน้ำก่อนนะคะ วันนี้เราไปดูแลต้นไม้กันค่ะ ไม้ประดับไม้มง
อ่าพูดเรื่องส่วนตัวนะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ เอ ไอ นะคะ เพื่อนๆจ๋า เออ บางทีบางครั้งเพื่อนๆเข้ามาฟังแล้ว เขา
<laughs>
ได้อะไรกินคะเนี่ยวันนี้
คั่วเนื้อใส่มะเขือ แกงแกงคั่ว
มาแล้วเราก็มาใส่
มาใส่เอเทคเป็นคลิปริว
หมายถึงเรามา
เอ
เรามาแบบ
อมาเป็นคลิปริวเรา
เขาเรียกว่าอะไรนะใส่พากเสียงลงใหม่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะกระถางเรามีเยอะ สวัสดีค่ะ แกงเหลืองผักรวมอุ้ยน่ากินเชียวค่ะ แกงเหลืองผักรวม
ประมาณห้าทุ่ม เขาบอกว่าขอบคุณมากนะคุณแก้วใจ คุณทำคลิปเรียวได้อยู่ที่ประมาณสองพันเจ็ด เจ็ด อ่า สองไม่ให้เยอะค่ะ คุณเพิ่มได้แค่สิบคนนะคะ ไม่เกี่ยวกับการดูคลิปเพื่อนติดตามเพื่อนไปตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ตรงนี้คือ อ่า เพิ่ม
ค่ะเป็นพื้นที่
อืมเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละ เราก็อาศัยอย่าง
ว่าง เป็น
อืม
แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมาไม่ถึงไม่ขึ้นมาไม่ถึงแปลงผักแปลงผักกี่วันคะกี่วัน
อ่า วันเดียวค่ะ
กี่วันเพิ่มได้พันโอ้
วันเดียว
ทำได้เนาะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นคลิป
ใช่ใช่ทำได้
ซ้ำนะไม่ซ้ำนะ
ทุกอย่างตัวไม่ซ้ำทุกอย่างตัวตอนนี้นะเราทำอะไรขึ้นไปแล้วมันมีค่าสำหรับพวกเราชาว creator เราแทบจะไม่ได้ส่ง
ไปเดินตลาด
เรามาส่งตอนกลางคืน
ใช่ ใช่
อืม
สวัสดีค่ะ
เขา
เช้านี้ได้อะไรทานคะ รดน้ำต้นไม้หน่อยค่ะไม้ประดับหน้าบ้าน ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นตัวเองอ่ะส่งส่งส่งดาวให้ตัวเองไม่ได้แต่ส่งให้เพื่อนๆได้จริงที่จริงแล้วตัวเองส่งส่งให้ตัวเองก็ได้
เลอ ปลิวไปก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ใครเห็นก็ช่วยกันคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตรงนี้แหละเออเราต้องขอบคุณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนายทัพคุณครู ประเทศนะคะสวัสดีค่ะ อืมคุณนว
อีกครั้งนะคะ จริงแล้วตรงนี้ต้องลด หลายๆคนเขาก็ทักมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร
แล้วเหตุเพราะอะไรก็เหมือนที่เราไลฟ์เมื่อวาน
น้ำในแปลงผักเราอ่ะสะดวกไหม
ทำไมนะตัวเราไม่ได้ยิน
พูดถึงว่าเวลาเราไม่ได้ เป็นพื้นที่
อืมเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละเราก็อาศัยอย่าง
ว่าง เป็นริมคลองแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมาไม่ถึงไม่ขึ้นมาไม่ถึงแปลงผัก
อืม
แปลงผัก บัวรดน้ำอยู่ไหนโอเค หาบัวมาก่อนที่ลูก
จะมีเรื่องดีๆเข้ามาคือความหมายว่าคงจะเป็นโฆษณาใน stream แล้วเขาก็ดันมาให้เราทำคลิปรีว
เจ๊บอกว่าอย่าพูดเรื่องเศร้าค่ะ
เออ
หน้าบ้านเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะต้องมาเก็บใบเสียนะคะ
เออ
อีกคลิปหนึ่งเหมือนกัน
ทุกอย่างที่ เอ ไอ สั่งให้เราทำไม่ได้เปล่าประโยชน์นะคะเพื่อนๆที่รักทุกคนนะ เอ ไอ เขาไม่เห็นไม่ใช่ว่าเขา
อืม ตรงเพจใหม่นะ
ค่ะ ตรงนั้นไม่เคยไม่เคยกดเพิ่มเพราะว่ากลัวพอหมดอายุอย่างว่าแหละก็เลย
ค่ะ เรามีโรงเรียนมาตรฐานที่เราต้องจับคลิปของพวกเราที่เราปล่อยทุกครั้งอ่ะเขาจะเอามาให้เราดูแล้วเขาก็แสดงความยินดีกับพวกเราที่เราทำคลิปตรงนี้ผ่านไปตรง
ไม่รีบไม่ร้อนไปเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆ
ป้าเล็ก ใช่ เพราะฉะนั้นมีข่าวดีก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ป้าเล็กเอ้ยเพื่อนๆพี่ๆน้อง
ดินเราจะมีอยู่ในกระถาง แล้วเราก็จะเอามา
ๆหน่อยเขาเหนื่อยกับการทำงานนะ
ดีเลย
เป็นยังไงบ้างแต่ละท่านแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะหายหมดน่ะแล้วก็ดูที่เขาออกลูกอะตัวเห็นไหมเราถ่ายต้นให้ตัวดูเห็นไหมอะต้นน้อยๆแต่เขาออกตัวใหญ่มาก
งานเอ่ย เดี๋ยวขอเตรียมดินแป๊บนึงค่ะ จะปลูกหอมใหญ่ค่ะ ดูดินก่อน
เราเข้าไปในหน้าเฟซเราใช่ไหมเราเข้าไปที่ตรงที่สามจุดเราเข้าไปตรงสามจุดแล้วก็ไปที่ฟันเฟืองไปที่ฟันเฟืองแล้ว
ไว้ให้เราอยู่ คือ
ที่แรกเราคิดว่า
มันจะไม่มี
เสานี่คือไม่ได้แล้วเนาะ ว่ามัน
ใช่ใช่
ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
รอบหน่อยค่ะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ อะไรเป็นไงบ้างคะ ทานข้าวหรือยัง ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้น ตัวเองอ่ะส่งส่งส่งดาวให้ตัวเองไม่ได้ แต่ส่งให้เพื่อนๆได้ จริงที่
เหรอ
จริงแล้วตัวเองส่งส่งให้ตัวเองก็ได้ทำได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ทำได้
ไม่เป็นคลิปซ้ำนะไม่ซ้ำนะ
ทุกอย่างตัวไม่ซ้ำทุกอย่างตัวตอนนี้นะเราทำอะไรขึ้นไปแล้วมันมีค่าสำหรับพวกเราชาว creator
เช้านี้ได้อะไรทานคะ รดน้ำต้นไม้หน่อยค่ะ ไม้ประดับหน้าบ้าน
อ่าทำได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอก็เราเองก็ไม่รู้เนาะเราก็ทำไปโพสไปอะไรเรื่อยเฉยเราก็ไม่เคยจับแต่คือความหมายว่า
แก้วใจทำไลฟ์สดหน่อยดิเขาบอกงั้นเราก็เลยมาไลฟ์อืม มาไลฟ์สดพบปะจะเจอประมาณยี่
เจ็บมือเลย อันนี้ไหนก็จะหมุนแน่นไปหน่อย มาถอดให้หน่อยลูก เดี๋ยวจะได้รดน้ำต้นไม้
อืมเผ็ดสุดท้ายคือเผ็ด
อ๋อคุณยายจ๋าคุณยายจ๋าคงไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะใครใครจะเข้ามาขอมาแล้วกันนะ งานเอ่ย เดี๋ยวขอเตรียมดินแป๊บนึงค่ะ จะปลูกหอมใหญ่ค่ะ ดูดินก่อน ล้างอีกครั้งนึงนะคะ จริงแล้วตรงนี้ต้องลด
มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นเยอะแยะมากมายเออ เออมีคลิปดีๆแล้วก็
เมื่อเช้า น่าจะได้เข้าไปดูได้แล้วคลิปหนึ่งแต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวว่าไหม โอเค เอามาแล้วแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
ความความเผ็ดไม่บรรยะบรรยังค่ะหลังจากได้ทานไปแล้ว
ดินดีๆเราเลยแหละดินทรายเราเนี่ยเราเอามาใส่ตรงหน้ากระถางต้นไม้เรานะเวลาเราลดไปนะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะมันจะเป็นปั้นเหมือนปูนอะแข็ง
อ๋อ
เล็ก ได้สี่ห้าคนนู่นนะคะป้าเล็ก
ไปด้วยกัน
มาเรียนเชิญป้าเล็กด้วยแล้วคิดถึง
ไม่แรงเท่าไหร่ ลดลดไปก่อน มาลดน้ำ
ตัวเท่านั้นเท่านี้นะมีแต่เลขหนึ่งเอ่อมีแต่เลขไอ้ตัวเดียวนำหน้า อ่ามีแต่ตัวเดียวนำหน้าที่บอก
วานเนี่ยช่วงบ่ายคือเราทำอย่างนี้ทุกวันไงแต่แต่ละแต่ละท่านที่เข้ามาเป็นเพื่อนไลฟ์สดเราเนี่ยเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่มีนะ
เข้าได้เปล่าคะ แชร์ แล้วนะคะ